สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับมาชมตัวนี้นะครับกับ Nissan Sylphy นะครับเครื่อง พันหกร้อย ตัวท็อปสุดนะครับออปชั่นครบเลยครับตัวนี้มาชมดูได้นะครับรถอยู่แถวมินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้ ห้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับรถสวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่มีเยอะเลยครับรุ่นนี้ใครที่ชอบและสนใจนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้หกปีนะครับกับ Nissan Sylphy มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม รถสวยภายในงามภายนอกงามนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ขับไกลขับได้สบายใจนะครับรถไมล์แท้ ห้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถโดยรวมสภาพครบจบนะครับใครหาใช้งานนะครับภายในสวยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีแอร์สองแถวนะครับเย็นทั่วถึงกว้างขวางนั่งสบายรถสวยสภาพโดยรวมเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้ครบระบบทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยแก๊สรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหารถสวยๆใช้งานนะครับนี่เลยครับมองหารถมือสองนะครับใครยังไม่ถึงรถไฟฟ้าไม่ชอบรถไฟฟ้ายังไม่มั่นใจก็มาทางรถมือสองนะครับรถมือสองผมก็ยังคัดสวยๆมาฝากนะครับแม้กระทั่งรถไฟฟ้าเดี๋ยวก็มีมานะครับขายทุกอย่างครับที่เป็นรถมือสองนะครับลองชมลองเช็คดูได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เรียกว่าคัดและเช็คมาเรียบร้อยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับรถสวยมือเดียวไม่เคยชนไม่เคยแก๊สรถสวยสภาพงามมากๆนะครับถ้าท่านชอบออปชั่นของ Nissan Sylphy นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์หลังนะครับรถสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับกับรถสวยๆสภาพดีๆหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามในกลุ่มแฟนเพจแฟนคลับของเซลฟี่นะครับรับรองว่าอะไหล่รุ่นนี้มีเยอะนะครับแม้ในตระกูลของนิสสันเดียวกันก็ยังใช้อะไหล่ด้วยกันได้หลายตัวนะครับก็คัดเช็คเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้หกปีกับรถสวยๆออปชั่นพอมีจัดว่าครบจัดว่าจบเน้นใช้งานสวยๆครับคันนี้